เที่ยวโอมาน เดี๋ยวนี้สะดวกนะครับ มี application เรียกแท็กซี่ผ่านโทรศัพท์มือถือแล้ว แอปแท็กซี่ที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ และถือได้ปลอดภัยที่สุดณตอนนี้คือ otaxi นะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และ Android ฟรี เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า otaxi การติดตั้งจำเป็นต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ในการยืนยันตัวตนด้วยนะครับ ดังนั้นแนะนำใช้ซิมเบอร์โทรศัพท์ที่เราจะนำไปใช้ที่โอมาน ในคลิปหน้าผมจะแนะนำเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์นะครับ หลังจากลงแอปแล้วนะครับ การลงทะเบียนกรอกเบอร์โทรศัพท์ หากใช้เบอร์ของไทยเลือกประเทศไทย แล้วพิมพ์เบอร์ จากนั้นระบบจะให้ยืนยันตัวตน หลังจากนั้นสามารถกรอกข้อมูลส่วนตัวอื่นๆได้ เช่น ชื่อสกุล อีเมล และใส่ภาพครับผม การใช้งานง่ายมากๆครับ สามารถคลิกเข้าไปดูหรือแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลได้ตลอดเวลา หรือจะบันทึกสถานที่ประจำไว้ได้ เช่น โรงแรมที่เราพัก หรือมีปัญหากดเลือก Get in Touch ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยครับผม ส่วนการเรียกแท็กซี่เหมือน Grab Taxi ของไทยครับ เลือกตำแหน่งปัจจุบันที่จะให้มารับผ่านระบบ จี พี เอส ของแอปก็ได้ หรือจะพิมพ์ตำแหน่งเองก็ได้ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงผลชนิดของรถที่ให้บริการ พร้อมราคาเป็นเงินเรียลโอมานนะครับ หนึ่งเรียลโอมานประมาณ หนึ่งร้อย บาท คิดกันแบบง่ายๆนะครับ ในการชำระเงินสามารถชำระเป็นเงินสดก็ได้ ตัดผ่าน wallet ก็ได้ หรือบัตรเครดิตก็ได้ ผมแนะนำนะครับ เงินสดดีที่สุดครับ แต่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 ต้องเตรียมเงินให้พอดีนะครับ เพราะคนขับอาจจะไม่มีทอน เพราะผมเจอมาเยอะแล้วนะครับ รวมทั้งสามารถจองวันเวลาล่วงหน้าได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญจุดเด่นนะครับ หลังจากจบการเดินทางแล้วเราสามารถดูย้อนหลังได้ว่าเราเดินทางจากไหนไปไหน กี่กิโลเมตร คนขับเราชื่ออะไร เบอร์ติดต่ออะไร ทะเบียนรถอะไร ทำให้เมื่อเกิดปัญหา เช่นลืมของลืมกระเป๋าตังค์ หรือไม่ได้รับความเป็นธรรม เราสามารถดำเนินการได้ทันทีครับ อย่างไรก็ตาม ผมขอแนะนำเพิ่มเติมดังนี้ ข้อควรระวังจากประสบการณ์ตรงครับ หนึ่ง กระเป๋าเงินหาย สามารถเช็คได้ว่าคนขับเป็นใครเบอร์ติดต่ออะไร ตรวจสอบได้แล้ว แนะนำให้โรงแรมนะครับ หรือคนท้องถิ่นช่วยคุยนะครับ จะดีที่สุด ข้อสอง แหล่งท่องเที่ยวอาทิห้างสรรพสินค้า แนะนำให้เรียกโอแท็กซี่ครับ เพราะแท็กซี่ที่อยู่ในคิวแท็กซี่ stand ของแต่ละห้างเนี่ย แม้ว่าจะเป็นแท็กซี่มิเตอร์ แต่พอเห็นเราเป็นชาวต่างชาติ จะไม่ยอมกดมิเตอร์นะครับ เราต้องต่อรองราคากันให้ดีก่อนไปนะครับ สาม บริเวณแถวโรงแรมมักจะมีแท็กซี่ดักรอนะครับ และเดินตามเราเพื่อให้ใช้บริการแบบเหมา ไม่กดมิเตอร์ เดินตามตลอดน่ากลัวมากๆครับ ชนิดเดินตามเป็นกิโลเลยทีเดียว ถ้าสมมุติโดนคุกคามอย่างนี้แนะนำนะครับ ให้เดินกลับไปที่โรงแรมแล้วเข้าไปล็อบบี้ เราก็เรียกโอแท็กซี่ปลอดภัยที่สุดครับ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย บางพื้นที่เป็นหน่วยงานราชการจะมีข้อกำหนดห้ามแท็กซี่หรือรถสาธารณะมารับนะครับ ทำให้เวลาเราเรียกโอแท็กซี่อาจไม่มีรถให้บริการ หรือมีบริการแต่เป็นแบบ Luxury เลย รถแบบแพงมากๆ ราคาค่ารถก็แพงมากด้วย แนะนำนะครับให้เดินออกจากจุดเรียกรถโซนนั้นๆไปสักประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร แล้วลองเรียกใหม่นะครับ ในตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับ เลือกตำแหน่งใหม่ด้วย จะได้ราคารถที่เป็นรถธรรมดา normal type ถูกลงครับผม หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมสามารถเขียนไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับ หรือใครมีประสบการณ์ในการนั่งแท็กซี่หรือเดินทางด้วยวิธีอื่น ก็มาแนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับผม